แล้วดีจริงๆเพราะเราได้ผ่านการ ทำงานวิจัยทางวิชาการมาแล้วครับ จริงๆเกษตรกรที่มาอบรมกับเราเนี่ยก็จะมีทั้ง2กลุ่มนะครับก็คือเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรรายย่อยเลี้ยงวัวไม่เยอะนะครับอย่างเช่นวัวขุนประมาณ 5-6 ตัวในขณะเดียวกันก็จะมีกลุ่มผู้เลี้ยงโคนมนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ มีศักยภาพถือว่าอยู่ในระดับปานกลางเนี่ยก็จะมาอบรมกับเรานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้กล่าวไปก็คือว่าเกษตรกรเนี่ย ที่เขาจะไปทำเนี่ยเขาก็ยังมองว่าเทคโนโลยีนี้ดีแต่เขาไม่สามารถทำเองได้สิ่งที่เขาอยากให้เราพัฒนาต่อคือทำยังไงที่จะมีกลุ่มที่ผลิตอย่างนี้โดยเฉพาะเหมือนกับ หัวอาหารที่มีบริษัทใหญ่ๆผลิตขึ้นมาแล้ววางขายแล้วเกษตรกรสามารถเอาไปใช้ได้เลยนั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะมีต่อไปในอนาคตเกษตรกรนี้มีความสนใจเยอะนะครับมีความสนใจที่จะเรียนรู้นะครับแล้วจริงๆเนี่ย การที่เราจะทดสอบเทคโนโลยีที่ดีที่สุดก็คือการให้เกษตรกรได้ลงไปทำเองเพราะนั้นเราก็คือมีเราร่วมกับเกษตรกร โดยให้เขาเอาวัวของเขามาแล้วก็ทดลองเปรียบเทียบกับวิธีเดิมของเขากับวิธีที่ใช้อาหารผสมครบส่วนหมัก เราก็ทำการศึกษานะครับไปประมาณ3เดือนเสร็จแล้วก็ให้เขาคำนวณต้นทุน หักลบค่าอาหารค่าอะไรนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยกลุ่มที่ ใช้อาหารผสมครบส่วนหมักเนี่ยมีการเจริญเติบโตได้สูงกว่านะครับแล้วก็ กินอาหารที่มีประโยชน์มากกว่าเพราะนั้นการใช้อาหารก็จะน้อยกว่านะครับพอใช้อาหารน้อยกว่าโตดีกว่า ผลตอบแทนก็สูงกว่าซึ่งเกษตรกรก็มีความสนใจนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยเราต้องการส่วนกลางคนที่เป็นกลางที่จะเอาเทคโนโลยีตรงนี้ ไปถึงกลุ่มเกษตรกรอย่างชัดเจนเพราะจริงๆตัวมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นคนพัฒนาเทคโนโลยีจะต้องมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหรือกลุ่มเกษตรกรที่เอาเทคโนโลยีลงไปใช้จริงๆกับเกษตรกรจะทำให้ตรงนี้ไปได้ ดียิ่งขึ้นครับ
การทำงานวิจัยของอาจารย์เฉลิมพลและคณะ ยังเป็นการทำงานเพื่อตอบสนองโครงการพระราชดำริที่มีอยู่หลายแห่งในจังหวัดสกลนครด้วย โดยเฉพาะฟาร์มโคทำให้เกษตรกรให้ความสนใจกับงานวิจัยใหม่ๆที่เกิดขึ้นอยู่เสมอเพื่อนำไปปรับใช้กับฟาร์มของตนเพื่อช่วยลดต้นทุนและเพิ่มมูลค่าผลผลิต ช่วง Science Trick and Tips คุณสมบัติที่ดีของอาหารผสมครบส่วนหมัก ลดการสูญเสียอาหารเนื่องจากเกิดการเน่าเสีย เพิ่มความน่ากินของอาหารมีคุณค่าทางอาหารครบถ้วน ช่วยเพิ่มการย่อยของอาหารหยาบได้ดี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตโคเนื้อโคนมแพะแกะ เก็บได้นานช่วยลดแรงงานในการผลิต
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Science ประจำสัปดาห์นี้หากคุณผู้ชมมีคำถามนะครับสามารถเขียนกันเข้ามาได้ที่ตู้ปน100ปนสคลองจันทน์กรุงเทพ10240สำนักงานส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นมีข้อมูลดีๆรอคุณอยู่นะครับทุกอาทิตย์ครับเราก็จะมีของที่ระลึกเป็นเสื้อจากทางรายการส่งไปให้ทุกคำแนะนำที่น่าสนใจที่ส่งเข้ามาด้วยส่งเข้ามามากๆนะครับวิทยาศาสตร์นั้นมีคำตอบให้คุณอย่างแน่นอนกลับมาพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ